สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับไอเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้าทุกคนนะครับมาพบกับเจ้า Toyota Vigo นะครับ สองจุดห้า ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับ เป็นตัว Prerunner Smart Cab ด้วยนะครับ แถมเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับราคาป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ แต่ว่าบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าประหยัดลงมาถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับผ่อนเพียง แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครกำลังหารถคันนี้อยู่นะครับ กระบะออโต้แคปนะครับ คันนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับ สำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูกันนะครับ แล้วก็มารับชมกันนะครับ ว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ เรามาเริ่มในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะครับ คันนี้นะครับจะได้เป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับ อ่า ก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนของเขานะครับ ซึ่งระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับ และตัวกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ สวยงามอย่างนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับจะได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างด้วยนะครับ ไฟหน้าดวงใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ และความพิเศษของคันนี้นะครับ คือมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่าด้านข้างกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวรถคันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ล้อเนาะ ล้อนะครับ เป็นล้ออัลลอยแท้จากโรงงานนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ ยางคันนี้นะครับ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยางโหดอกยางยางลึกๆหนาๆนะครับ ใช้ได้อีกเยอะอีกยาวนานนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ เป็นโครเมียมด้วยนะครับ พอมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และในส่วนของมือจับนะครับ ก็ได้เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ มีเครื่องหมายโลโก้อยู่นะครับเป็นวีโก้แชมป์นะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็บันไดทางขึ้นรถนะครับ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับตัวรถคันนี้ด้วยนะครับ มาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่สำหรับคันนี้นะครับ เราก็ได้ตีตู้มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ กำลังหารถออโต้นะครับ แล้วก็ตีตู้งานได้ด้วยนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ หรือถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบนะครับ สามารถเอาไปถอดได้นะครับ เก็บไว้หรือเอาไปขายก็ได้นะครับ เป็นทุนทรัพย์ของเรานะครับ หรือว่าถ้าจะไม่เอาเลยนะครับ บอกเรานะครับ เดี๋ยวเราเอาออกให้นะครับสำหรับตู้ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาดูด้านหลังของรถคันนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของกันชนนะครับ อันนี้เรามาเริ่มกันที่กันชนก่อนเนาะ กันชนก็เป็นโครเมียมนะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนนะครับ หรือลักยิ้มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อ่ากรอบไฟนะครับ ได้เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Hilux Vigo Champ นะครับ ตัว G นะครับ แล้วก็ตรงฝากระโปรงฝาที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ ก็เป็นโครเมียมนะครับ โลโก้สวยงามมากครับ <laughs> คือแบบว่าออกแบบมาได้สวยจริงๆนะครับ และคันนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอ้าวไม่ใช่นะครับ กล้องถอยหลังนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแหมเราก็มีรวนกันนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตู้ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่มีหลุดแน่นอนนะครับสำหรับตู้นี้นะครับ แล้วก็มาดูด้านในกัน ตัวตู้ครับกว้างครับ แล้วก็สูงใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ก็อ่ะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็ ประมาณสองเมตรได้นะครับสำหรับตู้ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า ใหญ่นะครับ แล้วก็กว้างด้วยตัวตู้แข็งแรงนะครับ ตีลูกกรงมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ อาร์ Mac Liner นะครับ ก็อ่าไม่มีร่องรอยนะครับอ่าไม่ใช่ไม่มีร่องรอยสิต้องบอกว่าร่องรอยค่อนข้างน้อยนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ วิ่งมาเพียง ห้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยครับ เหมือนเจ้าของเก่าเขาซื้อมาจอดยังไงอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะ ก็ใครที่หาอยู่นะครับ รถไมล์น้อยนะครับอ่าเป็น Vigo นะครับ Smart Cab นะครับไมล์น้อยนะครับ แถมเกียร์ออโต้ได้เป็นสีขาวด้วยนะครับ ถือว่าหายากมากๆนะครับสำหรับรถสีนี้เนาะแล้วเป็นเกียร์ออโต้ Smart Cab นะครับ ลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆคนแน่นอนนะครับ เรื่องตู้นะครับ ใครไม่ชอบบอกได้นะครับ เพราะผมสามารถเอาออกได้นะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ วิ่งเพียงอ่า ห้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียง ห้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะครับสำหรับไมล์ของตัวรถคันนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในของภายในรถคันนี้กันบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถคันนี้กันบ้างครับผม อ่าเรามาเริ่มในส่วนของแผงประตูคันนี้กันก่อนนะครับ แผงประตูคันนี้นะครับจะได้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ หรือว่าจะมองเป็นสีเบจก็ได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นขอบสีเงินนะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะครับ กระจกออโต้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านในนะครับค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้ล้ำสมัยนะครับ เพราะได้เป็นตัว G หรือตัวท็อปของเขานั่นเองนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดไมค์ให้ดูนะครับ ไมค์คันนี้เพียง ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง โลเท่านั้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะ อันนี้ไมล์แท้นะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับจากศูนย์นะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ใครขับรถออกไปนะครับ แล้วเอาไปตรวจสอบแล้วนะครับอ่าเป็นไมล์อ่าทางศูนย์แจ้งว่าเป็นไมล์กอนะครับ ขับรถกลับมานะครับ เรารับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ คันนี้นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ แล้วก็ มีอ่าคันนี้นะครับได้เป็น smart cab ด้วยนะครับ สามารถเปิดได้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ตรง smart cab ก็จะมีลำโพงให้ด้วยนะครับ ถือว่ามีลำโพงถึง สี่ ตัวเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูนะครับ ฝั่งประตูนะครับ แล้วก็ตัว smart cab ก็มีลำโพงให้นะครับ อ่าแล้วก็ smart cab ด้านในครับก็กว้างนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ข้างหลังเป็นกำมะหยี่นะครับ สวยงามนะครับ ก็สามารถนั่งได้นะครับ สามารถลูกหลานเนาะ นั่งได้นะครับ อ่าใช่นะครับ แล้วก็ด้านในนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ พวกชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับ หรือว่าอ่าอ่าอะไรต่างต่างๆนะครับ เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นของแท้จากโรงงานนะครับ ดูดูตรงขอบประตูครับตากล้องมาดูหน่อยครับผมแน่ ประตูของเรานะครับ นี่นะครับรถสมบูรณ์นะครับ รอยซีลนะครับยังอยู่นะครับ เล็บจิกเข้านะครับ แล้วก็ตัวน็อตนะครับไม่เคยขยับนะครับ ซึ่งรถคันนี้ไม่เคยโดนชนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการชนข้างนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ สมบูรณ์ครับคันนี้นะครับ เป็นรถวิ่งน้อยนะครับ ไมล์ห้าหมื่นนะครับ แล้วก็ได้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ตอบโจทย์แน่นอน อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่าเครื่องเล่นหรือว่าฟังก์ชันต่างๆของคันนี้กันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่เบาะก่อนเนาะ เบาะคันนี้นะครับได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจนะครับ สวยงามนะครับ มีช่องระบายอากาศให้นะครับ เบาะผ้านะครับ ความพิเศษของเขาก็คืออ่าป้องกันความร้อนนะครับ หรือว่า จะระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ มีช่องเก็บของเล็กน้อยให้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับห้า speed นะครับ ย้ำนะครับห้า speed นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับ ซึ่งสามารถออกตัวได้ไวมากๆนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ด้วยนะครับ คันนี้ แอร์นะครับเป็นแอร์ Analog นะครับ ปรับได้ สี่ ระดับเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นนะครับอ่า วิทยุอ่าไม่ใช่วิทยุแล้วนะครับ คันนี้จะเป็นตัว ซี ดี นะครับ หน้าจอ Android แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีระบบ Navigator นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดูนะครับสำหรับกล้องถอยนะครับ ก็ง่ายมากครับ เพียงเรา อ่าสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอหน้าจอเรา reboot ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าคันนี้สวยจริง ๆนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการใช้งานนะครับ มีระบบ Navigator นะครับดูนะครับ เป็นระบบ Navigator ให้แล้วนะครับ ไม่ต้องเปิดแผนที่หรือว่าเปิดอ่า จี พี เอส เนาะจากในมือถือนะครับ หรือว่าต้องไปติดอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ถอยนะครับ พอเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บนะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ มองให้เรียบร้อยนะครับ
เพราะว่ามันเป็นตู้ทึบไง
ถูกต้องนะครับ คันนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ อ่า ใครที่หาอยู่เนาะสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องเสียงก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ดีจริงๆนะครับสำหรับเครื่องเสียงคันนี้นะครับ แล้วก็มีระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถปรับโหมดได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ หรือว่าจะรับสายวางสายหรือจะ call phone ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ รถคันนี้นะครับมีช่องเสียบสายไฟนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้ด้วยนะครับ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ หรือ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ จากตรงนี้ให้เลยนะครับ มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันบ้างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ มีแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสำหรับคันนี้นะ เครื่องยนต์ด้านในนะครับ แห้งนะครับ สะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ จุดแต้มสีแท้จากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับ แล้วก็คานหน้านะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเม็ดอาร์ตนะครับ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ อยู่ครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับบอกเลยนะครับ ว่าเครื่องฟิตจริงๆนะครับ รถวิ่งเพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ หาไม่ได้แล้วนะ หาไม่ได้แล้วนะครับ รถที่วิ่งน้อยขนาดนี้ปี สิบสี่ ขนาดนี้นะครับ คือรถจอดแท้ๆจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่อง maintenance นะครับ เดี๋ยวก่อนออกรถเราเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของน้ำมันเครื่องหรืออ่าน้ำมันอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องหมายสติกเกอร์มอกนะครับ อยู่ครบนะครับ แผ่นเพจแท้จากโรงงานนะครับ ตรวจสอบได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะ สภาพต้องบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Toyota Vigo Prerunner Smart Cab นะครับ สองจุดห้า ตัว G นะครับ คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าสวยจริงๆนะครับ และย้ำราคาอีกครั้งนะครับ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครกำลังหารถกระบะนะครับ ตัวแคปนะครับ ยกสูงออโต้นะครับ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับ ไมล์น้อยนะครับ เพียง ห้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาดูตัวรถเรานะครับ จอดอยู่ที่สาขาใหญ่นะครับกรุงเทพนะครับ มีนบุรีนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นสาขาที่สองนะครับออยู่หน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับสำหรับใครดูคลิปนี้จบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ